สิทธิ์ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้นานมาก เพราะว่าถ้าเปิดแบบนี้เป็นระหว่างให้เทพต่อเทพโดยตรง แล้วมันก็จะทำให้บุญนั้นไม่ส่งถึง สรรพจิตที่อยู่ไร้ตอนนี้มันงงแงงงแงกันกลัวจะไม่ได้บุญ แต่ถามว่าได้บุญแน่นอนเพราะเราจะแยกเป็นสองส่วนแล้วก็สองสเต็ป ว่าผู้ที่ใจเย็นๆผู้ที่ทำงาน ผู้ที่ทำหน้าที่เขาควรจะได้เป็นแบบบุญพิเศษจะได้มีแรงทำงานกันในวิกฤตที่ ไม่งั้นผู้เทพก็จะไม่ทำงานกรณีอย่างของพี่รุ่งอย่างเงี้ย เทพก็จะไม่ทำงานอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเทพเฉพาะที่มีหน้าที่ส่วนตรงโดยตรงเลย ถามพี่พลก่อนมาวันนี้เจตนาต้องการอะไร
ครอบครัวสบาย
อันไหนของพี่พล เอามา เอาแค่ถุงเดียวก็พอละไอ้นั่นเอาไว้ให้คนอื่นเขาบ้าง เอาวางไว้ก่อน นั้นฟังนะ อันนี้ของพี่พลนะ จะมาเชื่อมต่อบุญ เทพที่อยู่กับพี่พล ฟังข้าพเจ้าให้ดีๆตอนเนี้ยใครจะเอาบุญ ที่พี่พลเนี่ยเขาเอาขนมมาให้กับผู้ที่มีบุญบารมี ให้เข้ามารับบุญทันทีบุญนี้จะถึงขั้นหนึ่งแสนกัป เข้ามาเลย ท่านเป็นหัวหน้าในการรักษาเขาใช่ไหม ฟังนะ ที่พลต้องการให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข จนกว่าเขาจะจากโลกนี้ไป ทั้งคู่เลยที่เขาเป็นห่วงท่านรับหน้าที่ตรงนั้นได้ไหม ได้นะบุญจะได้หนึ่งแสนกัป ท่านยินดีรับไหม ถ้ายินดีรับ เอาให้เขาเอาบุญมาเชื่อมต่อกับเราทันที อาพี่พลขาย เอาบุญนี้มา ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดลบันดาลบุญนี้หนึ่งแสนกัปให้เทพที่ทำการรักษาของพี่พลด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทธังจุติธัมมังจุติสังฆังจุติจุติบุญด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บุญนี้ได้ส่งถึงพวกท่านแล้วบุญนี้ได้สะท้อนย้อนกลับอันไม่ประมาณเป็นบุญหนึ่งแสนกัปให้กับเทพที่ทำหน้าที่ในการรักษาพี่พลและก็ครอบครัวของพี่พลคำที่กล่าวนี้กล่าวด้วยคำสัตยาวาจาสิทธิ์แห่งโพธิญาณจึงบอกกล่าวทุกดวงจิตที่เกี่ยวข้องด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คลาย บุญนี้ เรามีเจตนาที่จะเอาสร้างบุญอันไม่ประมาณอีกเพราะฉะนั้น เราจะไว้ เพื่อเชื่อมต่อบุญกับเราอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะออกแจกเพื่อเป็นบุญให้กับผู้อื่นอีกอาพี่ตีออกแจกไปเลย เอาละทุกคนกลับคืนเข้าที่นี่คือการสั่ง